สวัสดีครับผม วันนี้เรามา <coughs> ตำถั่วกันครับผม กำลังจะตำนะครับผมตำพริกไว้แล้วนะครับผมถั่วก็เอาลงจากครกแล้วครับผม ไปไปตำกันเลยนะครับผม มาตำถั่วเลย มันก็จะยากนิดนึงนะครับผมต้องหาอะไรลองเนาะ <coughs> ขออภัยนะครับผมเหมือนรู้สึกว่าเสียงมันจะแหบๆเอ๊ะเอง ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเสียงแหบ มันเคลื่อนเนาะ <laughs> เอาเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงเลยครับผม เครื่องปรุงก็จะมีมะเขือนะครับผม นี่ เอาลงเลยครับผม มะนาวนะครับผม อันนี้เราบีบก่อนแรก อันที่สองเราก็ ผ่าสองซีก นี่ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า นี่ใส่ นิดเดียวครับผม ผงนัว จบครับผมใส่หมดแล้วเนาะ ทีนี้ก็มาตำเลยครับผม อืม อืม ตำถั่ว อาหารเช้าครับผม ชิมก่อนครับผม อือหือ อร่อย ล้างสากก่อน เตรียมจานครับผม จานชิ้นใหญ่ มีแตงด้วยครับผม เอาถั่วลงเลยครับผม อืม อร่อยแน่นอนครับผม ล้างครกก่อน นี่ครับผมให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับผมสีสันน่ากินไหมครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวคำเกิ่ง ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ